สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 30 มิถุนายน 2568 นะคะ ก็อยากชวนติดตามช่องของเรากันนะคะ มีเรื่องน่าสนใจมาฝากกันเรื่อยๆค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ น่าทึ่งมากๆค่ะ เรื่องของกลไกในอดีตที่พยายามจะเลียนแบบสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งคือเรื่องของสตรีหลาย ๆ ท่านที่อาจจะถูกมองข้ามไปบ้าง แต่จริง ๆ แล้วมีบทบาทสำคัญมาก ในการพลิกโฉมเทคโนโลยี
ครับ เป็นเรื่องที่สะท้อนความพยายามของมนุษย์จริง ๆ นะครับ ที่จะสร้างสรรค์ก้าวข้ามขีดจำกัดไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดทางเทคโนโลยี หรือว่าข้อจำกัดทางสังคมในยุคนั้น ๆ นะครับ
ถ้าพูดถึงยุคแรก ๆ นี่ศตวรรษที่ 17-18 เหมือนคนจะสนใจเรื่องกลไกเลียนแบบชีวิตกันมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ขนาดคริสเตียนเฮยเคนส์ที่เป็นนักคณิตศาสตร์เก่งๆ ชาวดัตช์นะครับ เขายังเคยสร้างเหมือนกับ หุ่นกลกองทัพเล็ก ๆ เลยนะ ถวายกษัตริย์ฝรั่งเศส ก็แสดงว่ายุคนั้นเขาสนใจเรื่องนี้กันจริง
อ๋อค่ะ แต่ถ้าคนที่แบบว่ายกระดับเรื่องนี้ไปอีกขั้นเลยก็น่าจะเป็นชาร์กเดอวูกองซงใช่ไหมคะ กับเป็ดในตำนานตัวนั้น
ๆ ใช่เลยครับ เป็ดย่อยอาหารหรือ digesting duck ที่แบบว่าทำจากทองแดง แล้วไม่ใช่แค่ขยับได้นะ แต่จำลองการกิน การย่อย แล้วก็ การขับถ่ายได้ด้วย
โห ทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ คือข้างในมันซับซ้อนมาก แต่ละปีกนี่มีชิ้นส่วนเล็ก ๆ 400 กว่าชิ้น แล้วเขาก็มีสิ่งที่เรียกว่าเหมือนห้องแลบเคมีข้างใน เพื่อจำลองการย่อยอาหารนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่ายุคนั้นเขาคิดไปถึงขั้นนั้นแล้ว
ครับ แล้วก็มีอีกตัวที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน คือหุ่นเป่าฟลูตของเขาเหมือนกัน สูงเกือบ 6 ฟุตเลยนะ เล่นเพลงได้ตั้ง 12 เพลง
เล่นฟลูตนี่มันยากมากเลยนะคะ การควบคุมลม การกดคีย์
ยากมากครับ ใช่ครับ ขนาดคนเล่นยังว่ายากเลย แต่นี่หุ่นยนต์ทำได้ แล้วว่ากันว่าคนดูสมัยนั้นสัมผัสได้ถึงลมหายใจของหุ่นเลยนะ
โห สุดยอดไปเลยค่ะ
มันคือการผสมผสานศิลปะกับวิศวกรรมชั้นสูงจริง
แล้วความซับซ้อนนี้ก็ยังพัฒนาต่อไปอีกใช่ไหมคะ อย่างอองลีมายาเดตช่างชาวสวิส ที่สร้างหุ่นนักเขียนแบบที่วาดรูปได้ เขียนกลอนได้ด้วย
ใช่ครับ หุ่นตัวนั้นน่าสนใจมาก คือมันมีความจำเก็บไว้ในกลไกตรงฐาน ทำให้วาดรูปได้ตั้ง 4 แบบ เขียนกลอนได้อีก 3 บท แล้วก็มีเรื่องเล่าว่าหุ่นตัวเนี้ยเกือบจะถูกไฟไหม้ทำลายไปแล้วด้วย
อ้าวเหรอคะ แล้วยังไงต่อคะ
แต่ว่ามีคนไปเจอ แล้วก็ บูรณะซ่อมแซมขึ้นมา พอซ่อมเสร็จทดลองเปิดเครื่องปุ๊บ สิ่งแรกที่มันทำคือ วาดรูป เสร็จแล้วก็เขียนชื่อคนสร้างตัวเองลงไปเลยครับ อองรีมายาเดต
โห ขนลุกเลยค่ะ เหมือนมันแนะนำตัวเองเลยนะคะเนี่ย
ครับ ประมาณนั้นเลย ซึ่งเรื่องหุ่นกลเนี่ยก็ต้องพูดถึงอีกท่านหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ คือเปียร์ชาเกโดรอส ช่างนาฬิกาชาวสวิสเหมือนกัน เขาทำร่วมกับลูกชายแล้วก็หุ้นส่วนสร้างหุ่นออกมา 3 ตัวที่โด่งดังมาก
อ๋อ 3 ตัวนั้นที่มีนักดนตรี นักวาด แล้วก็นักเขียนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ 3 ตัวนั้นเลย
ตัวที่ว่ากันว่าซับซ้อนที่สุดนี่น่าจะเป็นนักเขียนหรือเปล่าคะ ที่บอกว่ามีชิ้นส่วนเยอะมาก
ใช่ครับ นักเขียนหรือ The Writer เนี่ย คือที่สุดแล้วครับ ชิ้นส่วนประมาณ 6,000 ชิ้นได้
6,000 ชิ้น
ครับ แล้วมันเขียนหนังสือได้จริง ๆ นะ คือจุ่มปากกาขนนกลงในหมึกเอง แล้วก็เขียนข้อความออกมาได้ประมาณ 40 ตัวอักษร
แล้วข้อความนี่คือตั้งไว้ตายตัวหรือว่าเปลี่ยนได้คะ
นี่แหละครับที่น่าทึ่งคือมันเปลี่ยนได้ครับ ข้อความเนี้ยสามารถตั้งโปรแกรมได้ผ่านชุดลูกเบี้ยวที่ซับซ้อนมากๆข้างในตัวหุ่น หลายคนเลยมองว่า อันนี้แหละคือเหมือนกับบรรพบุรุษของคอมพิวเตอร์เลย เป็นแนวคิดเรื่องการประมวลผลข้อมูล การมีหน่วยความจำที่ตั้งโปรแกรมได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ได้แค่ทำงานตามที่ตั้งไว้เป๊ะๆ แต่ปรับเปลี่ยนได้ด้วย สุดยอดจริง
ครับ ส่วนอีก2ตัวก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะ นักวาดก็วาดรูปได้ อย่างรูปเหมือนพระเจ้าหลุยที่ 15 ส่วนนักดนตรีนี่เป็นหุ่นผู้หญิง เล่นออร์แกนจริง ๆ นะครับ กดคีย์เอง ขยับตัว ขยับหัว แม้กระทั่งหน้าอกก็ขยับเหมือนกำลังหายใจอยู่
ๆ โห เหมือนจริงมากเลย
ครับ พอเล่นจบก็โค้งคำนับด้วยนะ ที่สำคัญคือทั้ง 3 ตัวเนี้ย ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ แล้วก็ยังจัดแสดงยังทำงานได้อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ครับ เปิดให้ดูเดือนละครั้ง
โห ยังอยู่ถึงปัจจุบันเลยเหรอคะ น่าไปดูมากๆเลยค่ะ ทีนี้จากเรื่องกลไกซับซ้อนมาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่เราเกริ่นไว้คือ เรื่องการก้าวข้ามขีดจำกัดเหมือนกัน แต่เป็นในแง่สังคม โดยเฉพาะบทบาทของผู้หญิงในวงการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่บางทีเราอาจจะนึกถึงแต่ชื่อผู้ชายเป็นส่วนใหญ่
ครับ ประเด็นนี้สำคัญมากครับ คือเราต้องเข้าใจบริบทประวัติศาสตร์ด้วยว่า สมัยก่อนเนี่ยโอกาสของผู้หญิงในการศึกษา หรือการทำงานในแวดวงวิชาการมันจำกัดมากนะครับ การเปลี่ยนแปลงมันเริ่มชัดเจนขึ้นก็ประมาณศตวรรษที่ 18 แล้วกว่าจะได้รับการยอมรับจริง ๆ จังๆ ก็ศตวรรษที่ 19-20 โน่นเลย ซึ่งแน่นอนว่าบุคคลอย่างมารีคูรีนี้มีส่วนสำคัญมากในการเปิดทาง แต่ก็มีอีกหลายท่านนะครับที่สร้างคุณูปการสำคัญมาก่อนหน้านั้น หรือร่วมสมัยกัน
มีใครบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมคะ
ครับ อย่างเช่นเกรซฮอปเปอร์ท่านนี้เป็นทหารเรือด้วย เป็นนักคณิตศาสตร์ด้วย แล้วก็เป็นผู้บุกเบิกด้านคอมพิวเตอร์เลย
อ๋อ เกรซ ฮอปเปอร์ ท่านนี้ทำอะไรที่สำคัญเหรอคะ
เลอร์ตัวแรกเลยในปี 1952 compiler นี่เหมือนตัวแปลภาษาทำให้คนเราเนี่ยสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ด้วยภาษาที่ใกล้เคียงภาษามนุษย์ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
อ๋อ เหมือนทำให้คอมพิวเตอร์พูดได้เข้าใจภาษามนุษย์มากขึ้น
ประมาณนั้นครับ แล้วท่านก็ยังร่วมพัฒนาภาษา COBOL ซึ่งเป็นภาษาโปรแกรมยุคแรก ๆ ที่ใช้กันเยอะมากในวงการธุรกิจ
สุดยอดเลยค่ะ เป็นผู้บุกเบิกจริง ๆ แล้วมีท่านอื่นอีกไหมคะ
อีกท่านที่เรื่องราวน่าสนใจมากคือเฮดี้ลามา
เฮดี้ลามานี่ใช่นักแสดงฮอลลีวูดคนสวยๆ หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ คนเดียวกันเลย คนส่วนใหญ่รู้จักท่านในฐานะดารา แต่จริง ๆ แล้วเบื้องหลังเนี่ย ท่านเป็นนักคณิตศาสตร์ เป็นวิศวกรที่เก่งมากๆ คนหนึ่งเลย
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แล้วท่านประดิษฐ์อะไรเหรอคะ
มาเร็วๆ เพื่อป้องกันการดักฟังหรือรบกวนสัญญาณ ตอนนั้นคิดจะเอาไปใช้กับระบบนำวิถีตอร์ปิโด
โห ล้ำมากเลยค่ะ
ล้ำมากครับ ล้ำจนตอนนั้นกองทัพมองว่ามันซับซ้อนเกินไป ยังไม่เอามาใช้ แต่แนวคิดนี้แหละครับ ที่กลายมาเป็นรากฐานสำคัญของเทคโนโลยีไร้สายที่เราใช้กันทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น GPS Bluetooth หรือว่า Wi-Fi ก็ตาม
เหลือเชื่อจริง ๆ ค่ะ จากดาราฮอลลีวูดสู่รากฐาน Wi-Fi
ครับผม อีกท่านหนึ่งที่อยากพูดถึงคือสเตฟานี ควอเล็กนักเคมีครับ
ท่านมีค้นพบอะไรคะ
ท่านค้นพบเคฟลาครับ ในปี 1967 ตอนนั้นท่านกำลังพยายามพัฒนาวัสดุใหม่ ๆ อยู่ แล้วก็เจอสารละลายตัวหนึ่งที่มันดูแปลก
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ โอ้ แข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ นั่นคือเคฟลาที่เราใช้ทำเสื้อเกราะกันกระสุนใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เคฟลาที่ใช้กันหลาย ๆ มาก ตั้งแต่ชิ้นส่วนยานอวกาศ เสื้อเกราะไปจนถึงอุปกรณ์กีฬาต่างๆ นี่เป็นตัวอย่างของมองเห็นความเป็นไปได้ในสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป หรือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่ว่าคว้าโอกาสนั้นไว้ได้
จริงด้วยค่ะ ทั้ง 3 ท่านนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ
ครับ แล้วสิ่งที่เชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสร้างหุ่นกลในอดีต หรือว่านักวิทยาศาสตร์หญิงเหล่านี้ ก็คือความสามารถในการมองเห็นความเป็นไปได้ที่แตกต่าง ความกล้าที่จะท้าทายกรอบเดิมๆ ข้อจำกัดเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดทางเทคโนโลยี หรือข้อจำกัดทางความคิดทางสังคม การมีมุมมองที่หลากหลายนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการค้นพบนวัตกรรมใหม่ๆเนาะ
ค่ะสรุปแล้วเรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้ มันก็เผยให้เห็นถึงความชาญฉลาด ความพยายาม ความมุ่งมั่นของมนุษย์จริง ๆ นะคะ ในการสร้างสรรค์สิ่งที่ซับซ้อนก้าวข้ามขีดจำกัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างกลไกให้เหมือนมีชีวิต หรือว่าการต่อสู้ของผู้หญิงเพื่อให้ได้รับการยอมรับในแวดวงวิทยาศาสตร์
ครับ แล้วมันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่าการที่เราพยายามสร้างชีวิตเทียมในอดีต กับการที่นักวิทยาศาสตร์หญิงต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองในสังคมที่ไม่ค่อยเปิดโอกาสเนี่ย มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับขีดจำกัดที่บางทีเราอาจจะสร้างขึ้นมาเองหรือเปล่า ทั้งในใจเราหรือในสังคม แล้วศักยภาพที่แท้จริงของมนุษย์เนี่ยมันจะถูกปลดปล่อยออกมาได้มากแค่ไหน ถ้าเราสามารถเปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้กับทุกคนได้อย่างเท่าเทียมกันจริง ๆ เรามาต่อกันเรื่องที่ 2 เลยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกถึงแก่นของเงินกันเลย ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน แล้วก็มองไปถึงอนาคตด้วยว่ามันเป็นยังไง โดยเฉพาะเรื่องความไว้วางใจเนี่ย มันสร้างมูลค่าให้เงินได้ยังไง แล้วธนาคารกลางเข้ามาเกี่ยวตรงไหน
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันเชื่อมโยงหลายอย่างมาก ทั้งประวัติศาสตร์ ทั้งนวัตกรรมใหม่ ๆ แล้วก็คำถามใหญ่ ๆ เกี่ยวกับทิศทางระบบการเงินโลกในอนาคตด้วยนะคะ
ครับ ถ้างั้นเราเริ่มกันที่จุดกำเนิดธนาคารกลางก่อนเลยดีไหมครับ เห็นว่ามีเรื่องที่น่าสนใจอยู่
ได้เลยค่ะ ต้องย้อนไปสวีเดนเลยค่ะ ปี 1656 นู่นน่ะ ตอนนั้นมีธนาคารเอกชนชื่อ Stockholms Banco เขาก็ริเริ่มออกธนบัตรเป็นครั้งแรก ๆ ในยุโรปเลยนะคะ
โห ครั้งแรก ๆ เลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไปไม่รอด เพราะว่าปล่อยกู้มากเกินไป คนก็เริ่มไม่เชื่อถือ กลายเป็นวิกฤตธนาคารครั้งแรกของสวีเดนเลยค่ะ จากบทเรียนครั้งนั้นก็เลยมีการตั้ง Riksbank ขึ้นมาปี 1668 ให้เป็นธนาคารของรัฐสภาไปเลย เพื่อสร้างเสถียรภาพ ซึ่งอันนี้แหละค่ะคือธนาคารกลางแห่งแรกของโลก
อ๋อ ครับ
จะเห็นว่าธนาคารกลางหลายแห่งนะคะ อย่างเฟดของสหรัฐเองก็มีจุดเริ่มคล้ายๆกัน คือเกิดหลังวิกฤตในภาคธนาคารเอกชน
แปลว่า หลาย ๆ ครั้งธนาคารกลางก็เกิดขึ้นเพราะว่าภาคเอกชนเคยมีปัญหามาก่อน รัฐก็เลยต้องเข้ามาดูแล
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นเลย แล้วก็ในยุคแรก ๆ นะคะ ธนาคารกลางยังมีอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญคือ ช่วยรัฐบาลระดมทุน โดยเฉพาะเวลาจะทำสงคราม เพราะสมัยก่อนรัฐบาลเองอาจจะยังไม่มีเครดิตดีพอที่จะไปกู้เงินเยอะๆโดยตรงได้นะคะ
อ๋อครับ น่าสนใจมากครับ แล้ว สิ่งที่ค้ำประกันมูลค่าเงินที่เราใช้กันทุกวันนี้ล่ะครับ คืออะไร สมัยก่อนผมเข้าใจว่าเป็นทองคำ
ถูกต้องค่ะ เดิมทีระบบเงินมันผูกกับทองคำหรือโลหะมีค่าอื่น ๆ แต่ระบบนั้นก็ค่อยๆ หายไป จนมาสิ้นสุดแบบชัด ๆ เลยตอนนิกสันช็อคปี 1971 ที่สหรัฐเขายกเลิกการผูกดอลลาร์กับทองคำไปเลย
ครับครับ
ปัจจุบันเงินส่วนใหญ่ที่เราใช้กันเป็นเงิน fiat นะคะ คือมันไม่ได้มีสินทรัพย์มีค่าจริง ๆ หนุนหลังโดยตรงแล้ว แต่มูลค่าของมันเนี่ยมาจากความเชื่อมั่นล้วนๆเลย
ความเชื่อมั่น
ใช่ค่ะ ความเชื่อมั่นในรัฐบาลแล้วก็ธนาคารกลางที่ออกเงินนั้นๆ เหมือนที่คุณฮารารีเคยเขียนไว้ว่า ความไว้วางใจคือวัตถุดิบในการผลิตเงินทุกชนิด มันใช้ได้เพราะเราเชื่อว่าคนอื่นก็เชื่อเหมือนกันนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ แล้วการที่กฎหมายกำหนดให้เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายหรือ legal tender อันนั้นก็ช่วยเสริมความยอมรับด้วย
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้มีประเด็นที่ว่าธนาคารพาณิชย์สร้างเงินขึ้นมาเองได้ อันนี้น่าทึ่งมาก แต่ จากข้อมูลที่เราดูกันมามันก็มีความเห็นแย้งเรื่องความเสี่ยงอยู่เหมือนกันว่ามันควบคุมด้วยจริงแค่ไหน
ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ คือจริง ๆ แล้วเงินที่ธนาคารกลางสร้างโดยตรงอย่างธนบัตร เหรียญหรือเงินสำรองที่แบงก์พาณิชย์ฝากไว้กับแบงก์ชาติเนี่ยมีสัดส่วนน้อยมากนะคะ อย่างในนอร์เวย์นี่ไม่ถึง 2.5%ของเงินทั้งหมดในระบบด้วยซ้ำ
น้อยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เงินส่วนใหญ่ที่เราใช้กันจริง ๆ ก็คือเงินฝาก deposit money ในบัญชีธนาคารพาณิชย์เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้อย่างนอร์เวย์ก็ประมาณ 97%เลย
โหยเยอะมาก
ค่ะ แล้วเงินเนี้ยมันถูกสร้างขึ้นมาโดยธนาคารพาณิชย์เองเลย ตอนที่เขาอนุมัติสินเชื่อให้เรา เงินก้อนนั้นมันก็เหมือนปรากฏขึ้นในบัญชีผู้กู้ เหมือนที่เขาพูดกันว่าเสกมาจากอากาศนั่นแหละค่ะ
เหมือนเสกขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ แล้วเงินนี้ก็จะหายไปจากระบบเมื่อหนี้ก้อนนั้นถูกจ่ายคืนไป
ฟังดู เสี่ยงเหมือนกันนะครับที่ให้ธนาคารพาณิชย์สร้างเงินแบบนี้ได้ แล้วทำไมเราถึงยังเชื่อมั่นในระบบนี้กันอยู่ครับ
ใช่ค่ะ มันมีความเสี่ยงโดยธรรมชาติเลยค่ะ จึงจำเป็นต้องมีระบบการกำกับดูแลที่เข้มแข็งมาก ๆ ซึ่งอันนี้ก็เป็นบทเรียนจากวิกฤตการเงินหลาย ๆ ครั้งเลยตั้งแต่ Lehman Brothers ปี 2008 หรือย้อนไปวิกฤตธนาคารในสวีเดนช่วงปี 1900 ก็มีนะคะ อันนั้นคล้าย ๆ วิกฤตต้มยำกุ้งบ้านเราเลย
อ๋อ คล้ายๆกันเหรอครับ
คล้ายกันค่ะ วิกฤตสวีเดนตอนนั้นชี้ให้เห็นถึงอันตรายของการที่ผ่อนคลายกฎเกณฑ์เร็วเกินไปที่เขาเรียกกันว่าปล่อยผีนะคะ คือยกเลิกการควบคุมที่เข้มงวดไป แล้วพอประกอบกับหนี้ครัวเรือนสูงๆ การพึ่งพาเงินทุนต่างประเทศมากๆ มันก็เลยเกิดวิกฤตอสังหาริมทรัพย์แล้วก็แบงก์ล้มตามมา
ครับครับน่ากลัวเหมือนกันนะ
ค่ะ ดังนั้นการมีกฎเกณฑ์ที่รัดกุมอย่างการกำหนดให้ธนาคารต้องมีเงินกองทุนที่เพียงพอ มีสภาพคล่องที่ดี และการที่ภาครัฐเข้ามาจัดการวิกฤตได้รวดเร็วเลยสำคัญมากๆค่ะ กฎเกณฑ์อย่าง Basel III ก็พยายามทำให้ธนาคารต้องมีเงินทุนของตัวเองมากขึ้น เพื่อเป็นเหมือนกันชนรองรับความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
ครับ ทีนี้มาถึงยุคปัจจุบันทุกอย่างดูเป็นดิจิทัลไปหมดเลย เงินสดนี่จะค่อยๆหายไปไหมครับ
การใช้เงินสดลดลงจริงค่ะ แต่ถามว่าจะหายไปเลยไหมคิดว่ายังไม่หายไปง่าย ๆนะคะ เพราะมันยังจำเป็นในฐานะเป็นระบบสำรองฉุกเฉินอยู่
ระบบสำรองเหรอครับ อย่างเช่น
อย่างเช่น ลองนึกภาพว่าถ้าระบบดิจิตอลมันล่มไป เช่นโดนโจมตีทางไซเบอร์ เหมือนกรณีธนาคารกลางบังกลาเทศที่เคยมีข่าวว่าโดนแฮกเกอร์พยายามขโมยเงินเกือบพันล้านดอลลาร์
อันนั้นนะครับ
อ๋อ จำได้ครับ ที่ว่าเครื่องพิมพ์หมึกหมดพอดีเลยรอดไป
ใช่ค่ะ เกือบไปละ ถ้าตอนนั้นหรือถ้าในอนาคตเราไม่มีเงินสดเลย เราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ การจ่ายเงินดิจิตอลผ่านแอป ผ่านบัตรมันสะดวกก็จริงค่ะ แต่ก็ต้องแลกกับความเป็นส่วนตัวที่น้อยลง ข้อมูลเราถูกเก็บไปหมดเลย อาจจะคล้ายๆโลกในนิยาย 1984 ที่ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตามองอยู่ตลอด
อืม ก็น่าคิดนะครับ
แล้วเราก็ต้องพึ่งพาบริษัทเทคโนโลยีเอกชนมากขึ้นด้วย ลองนึกภาพคุณอูลา พลเมืองสมมุติในโลกที่ไม่มีเงินสดเลย ถ้าวันไหนระบบธนาคารล่มขึ้นมา คุณอูลาจะไม่มีทางเลือกอื่นเลย ขาดความนิรนามในการใช้จ่าย แล้วก็เข้าไม่ถึงเงินที่รัฐรับรองโดยตรงด้วย
ครับ นอกจากนี้มันก็มีเงินรูปแบบใหม่อื่น ๆ เกิดขึ้นมาอีกใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ มีเยอะเลย ทั้ง e-money อย่าง PayPal หรือเงินที่ใช้ในแพลตฟอร์มเฉพาะอย่าง Amazon Coins หรือที่ฮือฮากันมากก็คือสกุลเงินดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีอย่าง Bitcoin
ครับบิตคอยน์นี่ผันผวนมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ผันผวนสูงมาก แล้วก็ยังมีคำถามเรื่องความน่าเชื่อถือด้วย เพราะมันยังขาดการรับรองอย่างเป็นทางการ ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญนะคะ ที่ธนาคารกลางทั่วโลก รวมถึงแบงก์ชาติของเราด้วยกำลังศึกษาเรื่องสกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางหรือ CBDC กันอย่างจริงจัง
อ๋อ CBDC นี่เอง
ค่ะ ก็คือเงินบาทในรูปแบบดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางโดยตรงเลย เพื่อเป็นทางเลือกที่น่าเชื่อถือในโลกยุคดิจิทัลนี่แหละค่ะ
สรุปแล้วเงินที่เราใช้กันนี่มันมีความซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ มันตั้งอยู่บนฐานของความไว้วางใจจริง ๆ แล้วก็มีวิวัฒนาการมาตลอด และตอนนี้ก็กำลังอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากในยุคดิจิทัล
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ผู้ฟังไปลองขบคิดกันต่อก็คือ ในขณะที่เงินมันกำลังกลายเป็นดิจิทัลมากขึ้นเรื่อยๆ และบางทีอาจจะมีความผูกพันกับภาครัฐน้อยลงในบางรูปแบบนะคะคำถามสำคัญก็คือ แล้วความหมายที่แท้จริงของความไว้วางใจในระบบการเงินยุคใหม่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และใครควรจะเป็นผู้รับผิดชอบหลัก ในการรักษาความไว้วางใจนั้นไว้ เพื่อให้ระบบการเงินของเรายังคงดำเนินต่อไปได้อย่างมั่นคงในอนาคตล่ะค่ะ เรามาต่อกันเรื่องที่ 3 เลยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอกสารโบราณที่น่าทึ่งมากๆชุดหนึ่งค่ะ คือม้วนหนังสือทะเลเดดซี โอ้โห การค้นพบนี้นะคะ เรียกว่าสะเทือนวงการศึกษาพระคัมภีร์ วงการประวัติศาสตร์ศาสนาไปเลยนะคะ จุดเริ่มต้นนี่ก็เหมือนเรื่องเล่าเลยค่ะ มีคนเลี้ยงแกะชาวเบดูอินไปเจอโดยบังเอิญ ช่วงปี 1946 ถึง 1947 แถวๆทะเลเดดซีนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ เป็นการค้นพบที่ สำคัญมาก ๆ ในศตวรรษที่ 20 เลยก็ว่าได้นะครับ พบเอกสารเกือบพันฉบับเลยนะ ทั้งแบบม้วนสมบูรณ์แล้วก็ที่เป็นชิ้นส่วนเล็ก ๆ จากถ้ำหลายแห่งเลยครับ แถวแถวคุมราน ที่เชื่อว่าเป็นที่อยู่ของชุมชนโบราณที่เกี่ยวข้องกับม้วนพวกนี้นะครับ อายุเอกสารนี้ก็เก่าแก่มากนะครับ ย้อนไปได้ถึงศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาลนู่นเลย จนถึงประมาณศตวรรษที่ 1 หลังคริสตกาลครับ
โห พันฉบับ เก่าขนาดนั้นเลย
ครับ ส่วนใหญ่เขียนเป็นภาษาฮิบรู แต่ก็มีภาษาอารามิกแล้วก็กรีกปนๆมาด้วย เขียนบนวัสดุก็หลากหลายครับ มีทั้งแผ่นหนังพาไพรัส แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือ มีจารึกบนแผ่นทองแดงด้วยนะครับ อันนี้แปลกมาก
แผ่นทองแดงเหรอคะ น่าสนใจจัง แล้วเอกสารเกือบพันฉบับอายุ 2,000 กว่าปีเนี่ยคำถามสำคัญเลยคือ ข้างในมันเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ ถึงได้สำคัญขนาดนี้
อ๋อ หลักๆ เลยนะครับ แบ่งได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ครับผม กลุ่มแรกนี่เยอะสุดประมาณ 40%เป็นสำเนาข้อความจากคัมภีร์ฮีบรู หรือที่เราเรียกว่าพันธสัญญาเดิมนั่นแหละครับ ที่น่าทึ่งมากๆ คือมีสำเนาหนังสืออิสยาห์ที่ค่อนข้างสมบูรณ์มาก ซึ่งมันเก่ากว่าฉบับที่เราเคยมีก่อนหน้านี้เป็นพันปีเลยนะ
เป็นพันปี
ใช่ครับ ถือเป็นหลักฐานคัมภีร์ไบเบิลที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมาเลยก็ว่าได้
สุดยอดเลยค่ะ และอีกสองกลุ่มล่ะคะ
อีกกลุ่มหนึ่งประมาณ 30%เป็นพวกคัมภีร์นอกสารบบ หรือ Apocrypha นะครับ หมายถึงงานเขียนทางศาสนาที่ไม่ถูกรวมในสารบบหลักของยูดาห์หรือโปรเตสแตนต์ รวมทั้งงานเขียนอื่นๆ จากยุคพระวิหารที่ 2 ด้วย อย่างเช่น หนังสือเอนน็อก หนังสือยูบิลีอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วกลุ่มสุดท้ายล่ะคะ
ส่วนสุดท้ายอีก 30%อันนี้ก็น่าสนใจมากครับ คือเป็นเอกสารเฉพาะของนิกายหรือกลุ่มความเชื่อ ที่เราแบบไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ ความเชื่อ พิธีกรรมของเขา อย่างพวกคัมภีร์กฎชุมชนหรือ Community Rule หรือม้วนหนังสือสงคราม War Scroll พวกนี้นะครับ
โห พอฟังแบบนี้แล้ว การเจอสำเนาคัมภีร์ที่เก่าขนาดนั้น มันเหมือนเราได้ย้อนเวลากลับไปดูต้นฉบับเลยนะคะ แล้วเนื้อหาที่เจอเนี่ย มันเหมือนกับฉบับที่เราใช้กันทุกวันนี้เป๊ะๆเลยไหมคะ หรือว่ามีอะไรต่างไปบ้าง
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ คือพบว่ามันมีความหลากหลายทางข้อความอยู่พอสมควร บางฉบับก็ใกล้เคียงกับคัมภีร์ Masoretic Text ที่เป็นมาตรฐานที่เราใช้กันอยู่นะครับ แสดงว่าเขาก็พยายามคัดลอกให้มันถูกต้องมากๆ แต่ว่าหลายฉบับเหมือนกันก็มีความแตกต่างออกไปพอสมควรเลย
อ๋อเหรอคะ ต่างยังไงบ้างคะ
ก็รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ หรือบางทีก็ลำดับเนื้อหาต่างกันบ้างครับ สิ่งนี้มันชี้ให้เห็นว่าในยุคนั้นนะครับ ตัวบทคัมภีร์เองก็ยังมีความลื่นไหลอยู่บ้าง คือยังไม่ได้ถูกกำหนดตายตัวเป๊ะๆ เหมือนในยุคหลังที่มีการวางมาตรฐานราวๆปีคริสต์ศักราช100 การค้นพบนี่เลยเปลี่ยนความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับการถ่ายทอดพระคัมภีร์ไปเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ
ครับ แต่ก็มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ ในบรรดาม้วนหนังสือทั้งหมดที่เจอนี่ ไม่เจอหนังสือเอสเธอร์เลยนะครับ
อ้าวล่ะคะ ทำไมล่ะคะ พอจะทราบเหตุผลไหม
อันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ครับ นักวิชาการก็มีหลายทฤษฎี แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจน
อืม พอเราดูเนื้อหาที่มันหลากหลายมาก ทั้งคัมภีร์หลักคัมภีร์นอกสารบบ แล้วก็มีกฎของนิกายที่ไม่เคยรู้จักอีก มันก็ชวนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ คนกลุ่มเดียวเขียนทั้งหมดนี้จริงหรือว่าเป็นการรวบรวมมาจากหลาย ๆ ที่ มีทฤษฎีไหนที่แบบดูเป็นไปได้มากที่สุดคะตอนนี้
ทฤษฎีที่เด่นที่สุดเลยนะครับ ก็ยังเชื่อว่าเป็นของนิกายเอสซีนนะครับ เขาเป็นกลุ่มชาวยิวที่ค่อนข้างเคร่งครัด แยกตัวออกจากสังคมกระแสหลักไป แล้วก็เชื่อกันว่าอาศัยอยู่ที่ชุมชนคุมราน ใกล้ๆกับถ้ำที่เจอเอกสารนี่แหละครับ
อ๋อ ค่ะ
เนื้อหาในเอกสารเฉพาะนิกายหลาย ๆ ฉบับ มันก็สอดคล้องกับแนวคิดที่เราพอจะรู้เกี่ยวกับพวกเอสซีนอยู่บ้าง แต่ก็ มันก็ยังไม่ใช่ข้อสรุปสุดท้ายนะครับ บางทฤษฎีก็เสนอว่าอาจจะเป็นคลังเอกสารจากพระวิหารในเยรูซาเล็มเลย ที่เขาเอามาซ่อนตอนเกิดสงคราม
ก็เป็นไปได้นะคะ
ใช่ครับ หรืออาจจะเป็นของกลุ่มชาวยิวอื่น ๆ ก็ได้ ตอนนี้นักวิชาการก็ยังถกเถียงกันอยู่ครับ ยังมีความลึกลับซ่อนอยู่เยอะ
แสดงว่าการศึกษาก็ยังต้องดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ และปัจจุบันเนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาช่วยไขปริศนาบ้างไหมคะ จากพวกชิ้นส่วนโบราณพวกนี้
โอ้โห ช่วยได้เยอะมากเลยครับ มีการใช้เทคโนโลยีอินฟราเรดดิจิตอล อันนี้เอาไว้อ่านข้อความที่มันจางมาก ๆ จนมองไม่เห็นแล้ว เราล่าสุดเลยนะครับ มีการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI
AI เหรอคะ ใช้ทำอะไรคะ
เอามาวิเคราะห์ลายมือบนม้วนหนังสืออิสยาห์ฉบับสมบูรณ์นะครับ ผลวิเคราะห์จาก AI เนี่ยชี้ว่าอาจจะมีคนคัดลอกถึง 2 คนที่ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดมาก แต่ลายมือ2คนนี้คล้ายกันมาก จนตาเปล่ารอยแยกไม่ออกเลย
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ นี่คือสิ่งที่เทคโนโลยีช่วยเผยให้เราเห็นได้ นอกจากนั้นนะครับ ยังมีการวิเคราะห์ DNA จากหนังสัตว์ที่ใช้ทำม้วนหนังสือด้วย
DNA จากหนังสัตว์เพื่ออะไรคะ
เพื่อช่วยจำแนกแล้วก็จัดกลุ่มชิ้นส่วนเล็ก ๆ ที่มันกระจัดกระจายอยู่นะครับ ให้สามารถนำมาปะติดปะต่อกันได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น เหมือนเราต่อจิ๊กซอว์ประวัติศาสตร์เลยครับผม
ฟังดูน่าทึ่งมากเลยค่ะ แต่ว่าการดูแลรักษาสมบัติล้ำค่าอายุตั้ง 2,000 ปีแบบนี้ คงไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยใช่ไหมคะ
ท้าทายอย่างยิ่งเลยครับ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าช่วงแรก ๆ หลังการค้นพบเนี่ย การจัดการอาจจะยังไม่ระมัดระวังเพียงพอ บวกกับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปทำให้เอกสารบางส่วนก็เสียหายไปอย่างน่าเสียดายมากๆครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ เอกสารมันบอบบางมาก อายุ 2,000 ปี ถูกเก็บในไหดินเผาในถ้ำมาตลอด และจู่ๆก็ถูกเอาออกมาเจอสภาพอากาศปัจจุบัน เจอความชื้น เจอแสง มันก็แย่เลยครับสำหรับเอกสาร
เป็นฝันร้ายของนักอนุรักษ์เลยนะคะนั่น
ใช่เลยครับ ปัจจุบันก็เลยต้องเก็บรักษาในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมอุณหภูมิ ความชื้นอย่างเข้มงวดมากๆ และก็มีการทำสำเนาดิจิทัลความละเอียดสูงเอาไว้ เพื่อให้นักวิชาการศึกษาได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นการถนอมตัวต้นฉบับด้วยครับ
ค่ะ แล้วเหมือนจะเคยได้ยินว่ามีประเด็นเรื่องอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมคะ นอกจากเรื่องการอนุรักษ์
ครับ มีประเด็นที่ซับซ้อนเหมือนกัน คือเรื่องกรรมสิทธิ์ ซึ่งก็เป็นข้อพิพาทกันอยู่ระหว่างอิสราเอล จอร์แดน แล้วก็ปาเลสไตน์ เพราะว่าพื้นที่ที่ค้นพบเนี่ยประวัติศาสตร์มันทับซ้อนกันอยู่มากครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วที่น่ากังวลอีกอย่างคือ ปัญหาเรื่องการปลอมแปลงชิ้นส่วนมวลหนังสือ ที่เริ่มมีให้เห็นในตลาดมืดช่วงหลังๆ นี่แหละครับ ก็สร้างความปั่นป่วนให้นักสะสม นักวิชาการพอสมควรเลย
โห มีเรื่องปลอมแปลงด้วยเหรอคะเนี่ย ซับซ้อนจริง ๆ
ครับผม แต่โดยรวมแล้วนะครับ ม้วนหนังสือทะเลเดดซีเนี่ย ถือเป็นหน้าต่างบานสำคัญมากๆเลย ที่เปิดให้เรามองย้อนกลับไปเห็นโลกความคิด ความเชื่อ วิถีชีวิตของชาวยิวในยุคพระวิหารที่สองซึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมากๆ ก่อนที่จะเกิดศาสนายูดาห์แบบแรบบี แล้วก็ศาสนาคริสต์ตามมา มันให้ภาพที่สมบูรณ์ขึ้นเกี่ยวกับรากฐานทางศาสนาและวัฒนธรรมของเราเยอะเลยครับ
เป็นเรื่องราวที่ทั้งน่าทึ่งแล้วก็ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ ฟังแล้วก็ชวนให้คิดต่อไปอีกว่า ในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีจะช่วยให้เราอ่านหรือเข้าใจอะไรจากเศษเสี้ยวเล็ก ๆ พวกนี้ได้มากขึ้นอีกไหม หรือว่าอาจจะยังมีม้วนหนังสือหรือเอกสารสำคัญอื่น ๆ ที่ยังคงหลับไหลรอการค้นพบอยู่ที่ไหนสักแห่ง ในทะเลทรายหรือในถ้ำลึกลับแถวนั้นอีกหรือเปล่า ก็น่าคิดนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาเจาะลึกน่าสนใจแบบนี้อีกค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ